สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งกับหลายอาจารย์เด้อครับงวดก่อนเพิ่นเข้าทุกใบนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้านะพี่น้องครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ เบิ่งคำเตือนไปพร้อมๆกันเด้อครับผม มาเริ่มต้นใบแรกกันกับของแอดสุยนะพี่น้องครับงวดก่อนนี่เพิ่นมาเก้าห้าเป็นตัวกลับนะครับ สำหรับ ตัวเลขของเพิ่นในงวดนี้ก็มีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งสามนะครับพี่น้อง สำหรับเลขสามแปดแปดสามก็ชนสำนักนี้เด้อครับนะครับ แล้วก็เลขแปดเก้าเก้าแปดก็ชนของคนไทยบ้านนะครับพี่น้องครับ ส่วนเลขเก้าหนึ่งก็บ่ค่อยมีชนนะครับเนาะ เก้าสามสามเก้าก็ชนกับชุดนี้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนะครับหนึ่งสามก็บ่ชนนะครับบ่ค่อยชนสำนักใดครับพี่น้อง ส่วนตัวเลขของอาจารย์เพิ่นก็ แน่นอนเด้อครับของแอดซูรีเนี่ยก็ได้ครับ พาพี่น้องมาต่อกันของน้าอ้วนนะพี่น้องครับ ชุดสามตัวนี้ผมขออนุญาตบ่อ่านเด้อครับพี่น้องครับ อ่านในชุดสองตัวนะครับเนาะชุดเน้นของเพิ่นครับ เลขเพิ่นก็มีเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่งสามตัวกับแปดเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง หกแปดหนึ่งครับพี่น้อง ตัวเน้นของเพิ่นก็มีเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับพี่น้องครับ สำหรับเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่เพิ่นก็ชนของแอดสุยนะครับพี่น้อง ตัวเลขของแอดสุยนี่ก็มาตรฐานคือกันเด้อครับผม ฝากพี่น้องไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับเนาะท่านใดชื่นชอบของแอดน้าอ้วนนี่ก็ได้ มาต่อกันกับของแอดปัญญานะครับพี่น้อง เลขของเพิ่นงวดนี้ก็มีเด่นนะครับเนาะล่างห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด รองเจ็ดว่าซั่นครับพี่น้อง ข้างบนนี่เพิ่นเด่นคือข้างล่างนี่เพิ่นเด่นหาเด้อครับข้างบนนี่เพิ่นเด่นเจ็ดครับ บนนี่เพิ่นมีเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดครับพี่น้อง ส่วนเลขสองห้า ห้าสองนี่เพิ่นก็ชนกับใบนี้เด้อครับ แอดหนึ่งวิภาคนะครับเนาะ แล้วก็เลขห้าสี่ สี่ห้านี่ก็ชนกันกับของ สองใบนี้นะพี่น้องครับ แล้วก็เลขห้าแปด แปดห้านี่ก็ชนกับของ คนไทยบ้านนะครับเนาะ แล้วก็สามเจ็ด เจ็ดสามนี่ก็ชนกับนี่นะครับสี่สำนักนี่ครับพี่น้องครับ ฝากไว้พิจารณาเป็นแนวทางเด้อครับผมสำหรับเลขแอดปัญญานี่ก็ได้งวดก่อนนี่เพิ่นก็มาเด้อครับผมเลขเก้าสองเนาะ ตรงๆเด้อครับ ของแอดปัญญานี่ก็ได้ครับ ท่านใดชื่นชอบก็จัดครับพี่น้อง มาต่อกันกับของฝันเป็นจริงครับพี่น้องหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะพี่น้องครับ เลขสามตัวกับสามเก้าเจ็ด สองตัวเก้าสาม เจ็ดเก้า สามเจ็ด กันเก้าเก้าครับพี่น้องงวดก่อนนี่เพิ่นมาสองเก้านะครับเนาะเป็นตัวกลับครับ สำหรับงวดนี้ก็สามเก้าเก้าสามก็ชนกับ ชุดนี้เด้อครับ กับแก้งเนี่ยพี่น้องครับ แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ชนกันกับของแอดเจนนะพี่น้องครับเนาะ แล้วก็ยังชนกับของกรุยเซาะกาวครับพี่น้อง แล้วก็ชนกันนี่เนาะสามเจ็ดก็ชนกับสี่สำนักนี่ครับพี่น้องครับ ส่วนเลขฝันเป็นจริงนี่มาตรฐานอีกสำนักหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับฝันเป็นจริงเนี่ยพี่น้องครับ ผมเจอข้อมูลก็เลยหยิบจับมาฝากพี่ฝากน้องครับ ท่านใดชื่นชอบก็จวดครับผม มาต่อกันกับของคนไทยบ้านครับพี่น้อง งวดก่อนนี่เพิ่นมาเก้าสองตรงเด้ครับคนไทยบ้านนี่ก็ได้ งวดนี้เพิ่นก็ สามตัวเก้าแปดห้า แปดสองห้า สองตัวแปดห้า สองห้า แปดสาม เก้าเจ็ด เก้าแปดครับพี่น้องครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายหางเด้อครับคนไทยบ้านนี่ก็ได้ ส่วนเลขห้าแปดแปดห้าเนี่ยก็ชนกับแก้งนี่นะครับ ฝากไว้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะท่านใดชื่นชอบอ่ะ แล้วก็สองหากันยังชนกันกับของ นกนําโชคนะครับพี่น้องครับ แปดสามนี่ก็ยังมาชนกับแก้งนี่อีกไหมพี่น้อง สุดยอดเลยครับมีแต่สำนักเด็ดๆเด้อครับผมที่ผมนำมาฝากนี่ก็ได้ แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็ชนกันกับสองใบนี้นะครับ เก้าแปดนี่ก็ชนกันกับของ อ.ปรีชานะครับเนาะแล้วก็แอดสุยครับพี่น้อง ท่านใดชื่นชอบก็จวดครับพี่น้องครับคนไทยบ้านครับผม มาต่อกันกับของหนูผีพเนจรนะครับเนาะ งวดก่อนนี่มันมาเก้าสองตรงๆเด้ครับผมเลขของหนูผีนี่ก็ได้สุดยอดครับผม แล้วก็งวดนี้ก็ สามตัวห้าสี่ห้า ห้าสี่หก หกสี่ห้า หกสี่หก สี่ห้า สี่หก ล่างเด่นหกนะครับ หกแปด หกเก้าครับพี่น้องหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับเนาะ เลขของหนูผีนี่ก็สุดยอดอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องนี่ก็เลขเพิ่นก็ชนกับสี่ห้าสี่หกนะครับเนาะชนใบนี้ครับ แล้วก็ยังชนกันกับของ ใบนี้ครับเนาะเลขมงคลครับชนที่หกแปดนะครับพี่น้อง เก้าหกนี่ก็ชนกับของแอดหนึ่งวิภาคเด้อครับผม สุดยอดครับเลขของหนูผีนี่ก็ได้ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อครับผม มาต่อกันกับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับพี่น้อง งวดนี้เพิ่นเด่นมาที่สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเก้า เจ็ดสามเก้านะพี่น้อง งวดก่อนพุ่นเพิ่นมาเก้าสองกับเก้าห้าเด้อครับผม งวดก่อนพุ่นกับแปดหกนะครับเนาะเป็นตัวกลับครับ สามงวดติดแล้วเด้อครับผมเจ๊ฟองเบียร์นี่ก็ได้ สำหรับตัวเลขตัวแรกที่เพิ่นชนก็คือเลขสามศูนย์เนี่ยครับเนาะ ชนกันกับของ เชษเมืองอุบลนะครับผม สามสองนี่ก็ชนกับใบนี้นะครับเนาะ สุดยอดครับผม สามห้าห้าสามนี่ก็ชนกับแก้งนี่ครับพี่น้อง มาตรฐานครับพี่น้องครับ แต่ละสำนักที่ผมหยิบจับมานี่ก็ได้ เก้าสามสามเก้านี่ก็ชนกับสี่สำนักนี่นะครับเนาะ แต่ละสำนักที่ผมนำมาเปรียบเทียบนี่มีแต่สุดยอดเลยครับพี่น้อง มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับเนาะ ท่านใดชื่นชอบกันยังจัดครับพี่น้อง สำหรับเลขเจ๊ฟองเบียร์นี่ก็มาตรฐานครับพี่น้อง มาต่อกันกับของแอดเชษเมืองอุบลนะครับเนาะ รัฐบาลหนึ่งกุมภาพันธ์ หกห้านะพี่น้อง อันนี้เพิ่นลงพศผิดเด้อครับผม สำหรับเลขเพิ่นก็มีสามศูนย์ห้านะพี่น้อง แปดสี่ศูนย์ สองตัวกับสามศูนย์ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ ห้าสามครับ เชษเมืองอุบลครับพี่น้อง สำหรับเลขสามศูนย์นี่ก็ชนกันกับของเจ๊ฟองเบียร์นะพี่น้องครับ สุดยอดอีกสำนักหนึ่งเด้อครับ เจ๊ฟองเบียร์นี่ก็ได้ แล้วก็สี่ศูนย์นี่ก็ชนกับแอดต้อยบ้านนานะครับ แอดต้อยนี่ก็มาเด้อครับ งวดก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ชนกันที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ดุยพลันพี่น้อง มาตรฐานอีกสำนักหนึ่งนะครับเนาะ สามห้าห้าสามนี่ก็ชนกันกับของ แก่งนี่นะครับพี่น้องนะ หลายสำนักอยู่ครับเลขสามห้าห้าสามชนกันนี่ก็ได้ สุดยอดมาตรฐานครับ สามงวดติดแล้วเด้อครับผม แอดเชษเมืองอุบลนี่ก็ได้เนาะครับ ท้ายคลิปผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ ข่าวสารดีๆ แล้วก็ตัวเลขเด็ดๆครับ แล้วก็ ขอบพระคุณอาจารย์เนาะครับเนาะ ทุกๆตัวเลขครับ ทุกๆแนวทางที่แบ่งปันเอื้อเฟื้อ ให้กับทางช่องของผมได้มาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับเนาะ ท้ายคลิปผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม